ยายช่วยบ้างไหม
ลุงคือใครครับ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอก ยายช่วยเนี่ยรู้จักข้าดี
มาหายายช่วยเหรอ มีธุระอะไรกับยายช่วยหรือเปล่า
ข้าไม่รู้ว่าอะไรหรอก แค่ทำงานเจ้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะกลับไปหายายช่วยนะครับ ก็ฝนเนี่ยตกมา2 วันติดเลยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าแคร่ที่ผมเนี่ยสร้างไว้กับยายช่วยเนี่ยยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับ นี่ทุกคน น้ำเนี่ยผมสังเกตดูนะ ไหลเยอะมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้ผมจะมาหาเนี่ย ผมจะเอาขนมจีนเนี่ยไปให้ยายช่วยเนี่ยกินด้วยนะครับ ผมเนี่ยได้ซื้อขนมจีนมาด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยจะอยู่ที่แคร่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าฝนตกหนักมาก นะครับฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไปนะเมื่อเช้านี้ฝนเนี่ยตกแบบ นานมากนะตั้งแต่ตี 5นะครับถึง7 โมงเช้าเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะพี่ๆนะก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินไปดูนะครับ ว่าแคร่เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำต่อไปนะครับ นี่ทุกคน น้ำไหลมาเยอะมาก นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับทุกคน น้ำเนี่ยไหลค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม มีป่าที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดิบชื้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแค่ที่ผมสร้างเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่ายังทนหรือเปล่านะ นี่ทุกคน เฮ้ยพี่ มันมีท่อนไม้ไหลลงมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นท่อนที่ผมเนี่ย สร้างแคร่ไว้หรือเปล่า ผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าฝนเนี่ยจะตกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยไหลมาเยอะมากๆนะผมกลัวว่าแคร่ที่ผมสร้างไว้เนี่ย กลัวว่าน้ำเนี่ยจะ พัดไปนะครับพี่ๆ น้ำไหลเยอะมาก นะ ถึงแล้วทุกคน นี่นะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยหายไปไหนนะ ยายช่วย ยายช่วยครับ ยายช่วย ยายช่วยครับ ทุกคนครับไม่รู้ว่ายายช่วยหายไปไหนนะ ทีแรกผมก็กะจะมาซ่อมแซมตรงนี้ต่อนะครับทำไฟชีตนะครับกางไฟชีตไว้ตรงนี้นะพี่ๆแต่ว่าตอนนี้ยายช่วยหายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลองเดินตามหาดูนะครับ ยายช่วย น้ำเนี่ยไหลค่อนข้างที่จะแรงเลยนะพี่ๆเดี๋ยวนะครับกล้องมันเบลอ ยายช่วย ทุกคนครับ ผมไม่ได้ยินเสียงยายช่วยนะไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยแกไปไหนนะ ยายช่วยครับ ยายช่วย เราตะโกนเรียกก็ไม่ได้ยินเลยนะ ยายช่วย ปกติเนี่ยยายช่วยน่าจะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับพี่ๆบางทีเขาเนี่ยก็ หาปูหาปลากินนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมมานะผมตั้งใจที่จะมาดูกระต๊อบด้วยว่ายังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็ได้เอาขนมจีนมาให้ยายช่วยกินด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยหายไปไหนนะครับ ไปพี่ๆเดี๋ยวผมกลับไปนั่งรอ ที่แคร่ดีกว่า ในป่าดิบชื้นแบบนี้เนี่ยเราต้องระวังงูเขียวอย่างยิ่งเลยนะอย่างมากเลย งูเขียวนะค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่า ฝนตกมาเพิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยงูเขียวเยอะนะพี่ๆนะ เราเนี่ยต้องระวังงูเขียวนะครับ ยายช่วย ไม่มีวี่แววที่จะได้ยินเสียงยายช่วยเลยนะ กระเป๋าผมนี่คือแบบเลอะมาก นะครับ กระเป๋าใบนี้นะผมหาเห็ดบ้างเข้าป่าบ้างนะครับผม เพราะว่ามันสบายนะพี่ FC ผมได้ซื้อมานะครับซื้อมา2ถุงเลย เพื่อที่จะให้ยายช่วยเนี่ยได้กินด้วยนะ ขนมจีนนะเขาน่าจะชอบมากเป็นน้ำยา หยกกล้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ยายช่วยเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งรอนะ จะนั่งรอดูว่ายายช่วยจะกลับมาหรือเปล่าถ้า ยายช่วยไม่กลับมาเนี่ยผมก็จะนั่งกินขนมจีนเลยไม่รู้ว่ายายช่วยน่าจะกลับมาตอนไหนนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะรอยายช่วยสักพักหนึ่งนะ จะรอดูว่ายายช่วยน่าจะกลับมาตอนไหนนะครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมรอยายช่วยเนี่ยได้ประมาณ10 นาทีละ ยังไม่มีวี่แววที่ยายช่วยเนี่ยจะกลับมาเลยนะครับ ก็ผมดู ท่าทางแล้วเนี่ยฝนเนี่ยเหมือนจะตกด้วยนะครับ นี่นะทุกคนก็ขนมจีนที่ผมซื้อมาให้ช่วย เดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ช่วยกินดีกว่า แต่ผมเนี่ยจะนั่งกิน นะครับ แล้วก็ผมก็จะออกเดินทางกลับแล้วแหละถ้ายายช่วยไม่กลับมานะครับผม ทีแรกก็ตั้งใจจะมาหายายช่วยนั่นแหละพี่ FC แต่ว่าไม่รู้ไอ้ช่วยเนี่ย หายไปไหนนะครับผม นะก็โอเค เดี๋ยวเราจะมา ทำกินขนมจีนกันเลยดีกว่านะ นี่เลยนะครับขนมจีนของเรา นี่เลยนะสีสันน่าทานมากก็เป็นหยวกกล้วยนะผมเนี่ยต้องขออภัยพี่ FC นะเพราะว่า ผมเนี่ยลืมเอาช้อนมานะครับผมรีบมา ตกใจนะทุกคนเมื่อกี้ผมเจอปลาว่ายลงไปนะครับ ตัวมันเริ่มเลยน่าจะเป็นปลาก้างหรือไม่ก็ปลาช่อนภูเขานะครับ ผมก็เลยต้องกินกับมือนะพี่ ทุกคน รสชาติอร่อยมาก ทีแรกก็จะมานั่งกินกับยายช่วยนะครับแต่ว่ายายช่วยไม่อยู่ ก็เลยต้องนั่งกินคนเดียวนะ ไม่ดราม่านะพี่ ว่าผมรีบมานะครับ เลยไม่ได้ซื้อช้อนมาอีกอย่างลืมเอามาด้วย นะก็ต้องขออภัยด้วยนะ ทุกคน ตอนนี้เหมือนผม เจอใครไม่รู้
เจ้าพอจะเห็นยายช่วยบ้างไหม
ลุงคือใครครับ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอก ยายช่วยเนี่ยรู้จักข้าดี
อ๋อ มาหายายช่วยเหรอ ทุกคนครับ อยู่ๆผมก็เจอ ลุงแกเนี่ยมาตามหายายช่วยนะครับพี่ๆ ลุง มีธุระอะไรกับยายช่วยหรือเปล่า
ข้าไม่รู้ว่าอะไรหรอกแค่ทำมาเที่ยวหา
อ๋อลุงมาเที่ยวหายายช่วย
ใช่
แล้วลุงคือใครครับ ทำไมต้องมาตามหายายช่วยอ่ะ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอก เจ้าก็ต้องไปพักในช่วย
ยายช่วยไม่อยู่อ่ะ
แล้วเจ้าจะเจอได้ไหม
ผมไม่รู้ครับว่ายายช่วยอยู่ไหน ผมมานี่ผมก็ไม่เจอยายช่วยอ่ะไม่รู้ยายช่วยไปไหนนะครับ พี่ครับลองดูดีว่าเขาคือใครอ่ะ รูปร่างผอมแห้งมากทุกคน
ตามหายายช่วย 2 วันแล้ว
อ๋อมาเที่ยวหายายช่วยใช่ไหม
ใช่
ผมไม่เจอยายช่วยเลยอ่ะลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวข้ากลับก่อนนะไอ้หนุ่ม
ได้ครับ พี่ๆผมไม่รู้นะว่าเขาคือใครเขาบอกว่าเขามาเที่ยวหายายช่วยนะครับ แล้วรู้ด้วยนะว่ายายช่วยเนี่ยอยู่ที่นี่ นะครับ ผมถามว่าเขาเนี่ย คือใครเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ต้องรู้หรอกเพราะว่ายายช่วยเนี่ยเขารู้ดีนะว่าลุงเขาคือใครนะครับ ลุงแกเดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ผมไม่รู้นะว่าลุงแกเนี่ยคือใครแต่ผมเนี่ย ลองเดินไปตามดูนะครับพี่ๆผมจะลองเดินตามดูนะ ผมก็อยากจะรู้นะว่าลุงเขาเนี่ยคือใครนะ หายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ผมเจอเขาเดินมาทางนี้นะทุกคน เขาบอกว่ามาหายายช่วย เขามาเที่ยวหายายช่วยเหมือน รูปร่างเนี่ยเหมือนแบบเป็นเจ้าที่เจ้าทางอ่ะพี่ๆ แต่ก็คล้ายๆคนลับแลอยู่นะ ถ้าพี่ๆ FC สังเกตดูดีๆ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับพี่ๆ ไป เราจะไม่ออกจากที่แคมป์ดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาคือใครด้วย อีกอย่างนะยายช่วยอยู่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่กลับมาเลยผมรอเนี่ยจนผมกินขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะนั่งรอยายช่วยสักพักหนึ่งเพราะว่าขนมจีนของยายช่วยก็ผมเก็บไว้อยู่ในกระเป๋านะ ผมจะรอเขานะว่า เขาจะกลับมาตอนไหนถ้าเขากลับมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ยายช่วยเนี่ยกินขนมจีนด้วยนะครับ นะพี่ๆเดี๋ยวเรามานั่งรอกัน เลยดีกว่านะครับผม โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะเดินทางกลับแล้วนะ ผมรอยายช่วยเนี่ยได้นานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยออกไปไหนนะครับบางทีเขาเนี่ย ก็อาจจะออกไปหา พวกปูปลานะครับผมแต่ว่าเมื่อตะกี้เนี่ยผมเจอตาแก่เนี่ยลุงเขาเนี่ยมาหายายช่วย นะครับแล้วก็บอกว่า เขาเนี่ยมาเที่ยวหายายช่วยนะครับผม ผมก็ถามไปว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าลุงแกก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกแค่มาเที่ยวหา นะครับก็ผมไม่รู้ว่าเขาคือใครอาจจะเป็นลุงคนที่อยู่ในเมืองลับแล อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะพี่ FC นะ โห เสียดายมากพี่ๆผมมารอบนี้ผมไม่เจอยายช่วยนะครับ ตั้งใจที่จะเอาของกินมาให้นั่นแหละ แต่ดีนะ แค่ที่ผมสร้างกับยายช่วยเนี่ย ยังไม่พังนะครับยังแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าน้ำมาแรงกว่านี้เนี่ยผมไม่รับประกันนะว่าจะอยู่ได้นานหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เข้า หน้าฝนแล้วนะพี่ๆ เข้าสู่ฤดูหน้าฝนละ เหมือนผมจะเจอเห็ด ช่วงนี้ก็เห็ดโคนก็จะขึ้นด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันหรอกทุกคนเพราะว่าฝนตกดีมาก นะ ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับเลยดีกว่าไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ